คณะที่เดินทางไปโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกหรือว่าสปสทบนำคณะไปก็จะมีเอกอัครราชทูตสามประเทศอุปทูตสามประเทศผู้แทนการทูตห้าประเทศรวมถึงทูตทหารยี่สิบสามประเทศสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติเกือบสองร้อยคนค่ะเดินทางไปถึงกองบินยี่สิบเอ็ดตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยได้ไปรับฟังบรรยายสรุปที่ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งในการบรรยายสรุปมีการเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่การเข้าไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในปราสาทตาควายตาเมือนธมการเผาศาลาตรีมุขและการขุดคูเลตในพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไปจนถึงเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดบริเวณช่องบกรวมทั้งเน้นย้ำว่าระเบิดทุ่นระเบิดที่เหยียบเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันกับที่วางไว้บริเวณปราสาทตาควายในขณะนี้ มีการย้ำว่าทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนโดยมีเป้าหมายเป็นพลเรือนในจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และอุบลราชธานีค่ะจากนั้นจะเป็นการลงพื้นที่เพื่อให้ได้เห็นภาพความจริงของความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลโรงเรียนและสถานที่สาธารณะซึ่งละเมิดกฎการปะทะและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหลักสิทธิมนุษยชนและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กโดยพื้นที่ที่จะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อและสถานีบริการน้ำมันปตท.บ้านผือที่ตำบลหนองลาดอำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งมีผู้เสียชีวิตแปดคนจุดที่สองจะไปโรงเรียนภูมิสรวิทยาตำบลเสาธงชัยศรีสะเกษที่เสียหายจากแรงระเบิดจุดที่สามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชำเมงตำบลเสาธงชัยที่ถูกแรงระเบิดเสียหายและจุดที่สี่ศูนย์พักพิงชั่วคราววิทยาลัยเทคโนโลยีกันทรลักษณ์ค่ะไปเยี่ยมชมและประเมินสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมค่ะ